Redmi กลับมาสร้างความตื่นเต้นอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก กับ Redmi Note สิบห้า Pro ห้าจี สมาร์ทโฟนระดับกลางที่ให้สเปคเกินราคา ดีไซน์หรูหราและฟีเจอร์ครบเครื่องจนหลายคนต้องยกนิ้วให้ เริ่มที่ดีไซน์ภายนอกตัวเครื่องบางเบาขอบโค้งพรีเมียมใช้วัสดุผสมกระจก Gorilla Glass Victus บวกแข็งแรงทนทานหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดแปด นิ้วความละเอียด สองเค Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ให้สีสันคมชัดลื่นไหลสุดๆ รองรับ เอช ดี อาร์ สิบ บวกเหมาะกับทั้งการเล่นเกมและดูหนัง ด้านประสิทธิภาพมาพร้อมชิป Snapdragon แปด Gen สี่ Turbo ห้าจี RAM สิบหก กิกะไบต์ และ ROM สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์เล่นเกมโหดๆ หรือทำงานหลายแอปพร้อมกันก็ยังลื่นไหล แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จไว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ และชาร์จไร้สาย แปดสิบ วัตต์ บอกเลยว่าใช้งานยาวๆ แบบไม่ต้องห่วงเรื่องแบต สำหรับกล้องถ่ายภาพ Redmi จัดเต็มกล้องหลัก สองร้อย เอ็ม พี โอ ไอ เอส บวก Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี บวก Telephoto ห้าสิบ เอ็ม พี พร้อม เอ ไอ Camera สามจุดศูนย์ ที่ช่วยให้ภาพถ่ายกลางคืนสว่างคมชัด ถ่ายวิดีโอ แปดเค ได้สบายส่วนกล้องหน้า หกสิบ เอ็ม พี เหมาะสำหรับสายเซลฟี่และครีเอเตอร์ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือระบบเสียง Dolby Atmos ลำโพงคู่สเตอริโอและระบบสแกนนิ้วบนหน้าจอที่รวดเร็ว พร้อม เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบหก บน Android สิบหก ที่ปรับแต่งมาเพื่อการใช้งานลื่นไหลและฉลาดขึ้น สรุปแล้ว Redmi Note สิบห้า Pro ห้าจี สองพันยี่สิบหก คือสมาร์ทโฟนที่รวมความพรีเมียมเข้ากับราคาที่เข้าถึงได้ เหมาะกับคนที่มองหามือถือครบเครื่อง กล้องเทพแบตอึดเล่นเกมลื่น และดีไซน์หรูหราแบบเรือธง